เรียบร้อย สวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับบรรยากาศนะครับมื้อนี้ บาฟินเอาเครื่องตัดหญ้ามาซ่อมเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่านะครับเมื่อวานนี่ไปต่อนกเอานกเก่าออกไปนะครับบักคำแพงเนาะเมื่อวานนี่เนาะตามที่พี่น้องเห็นอยู่ในคลิปนะครับผม ก็คือเอาออกไปแล้วมันก็เล่นแน่บ่เล่นแน่มันบ่ทันได้ออกไรเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมันเป็นนก ห้ามออกนะครับนกบ่ได้ออกโดน บัดนี้บาฟินบ่มีนกเล่นครับนกเก่านั่นนะครับนกซุ่มที่คัดไว้ว่า สิเอาเฮ็ดนกหัดมันบ่มีนะครับมันตายห่อนพี่น้องมันตายห่อนเบิดช่วงนึงหันนะครับ บ่อยู่บ้าน บัดนี้ก็เลยว่า เอ๊ะสิไปมาได้ไสนะครับพอดี นะครับมาเอาเครื่องตัดหญ้ามาซ่อมก็เลยคิดพ่อเซียนใหญ่ครับสิแม่นไผครับพูดเพิ่นนั่งส้มอยู่หุ่นนะครับไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับมาหาเพิ่นมื้อนี้เอาแนวมากไว้เพิ่นนะครับมื้อนี้มีแผนแล้วครับบาวินมีแผนเริ่มสวัสดีครับนะครับแต่เริ่มครับพี่น้องครับ บ้านกุดดุกครับมีของฝากมาให้นะครับผมว่าติดไม้ติดมือมานะครับผม
มีของฝากไว้นะ
บัดนี้ ถามตะเหลือม ว่าสิมีแผนด้วยตา
ว่า
เฮ้ยอยากได้นกแล้วเนาะ เฮ้ยนกไปหัดเดี๋ยวเฮ็ดจังไดคือสิได้ นกหลายๆนี่เอาน้ำตาจักตัวตามีตัวใดเป็นตาคือบ่
ตัวเนี้ยบักอังตัว
นี่นะครับ
แต่มัน
บ่ดีบ่ให้เพิ่นว่า ให้ได้ตัวดีๆเอาไปหัดแล้วบ่ตา
ท่านหาเทีย
ท่านได้หัดเนาะนะครับยัง
นกได้ 5 เดือน
นกได้ 4-5 เดือนนี้แล้วครับบ่โดนนะครับผม
ตัวนี้ก็ฟังเสียงดังฟังได้ยินนั่น
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ผิว บ่ผิวฟังเดี๋ยวนี้ก็
น่ะ
เอานกมาจอดมันขันกันเลย ขันมีเมียมันคือเดียวตั้งเสียงเลย คือขันกันแล้วตัวต่อได้มัน เดินเสียงจากไกลกัน
ครับ
ผู้เดียว
น่ะ
นั่นเห็นไหม
โอ
ได้ยินบ่
้
ไม่ได้เขา เป็นนาสนวะ
เฮ้ยคักคือกันนะครับพี่น้องครับอ้าวจังใดเดี๋ยว
นกต้อยได้เลย
เฮายังมาถามตะเลิมนะครับว่าสูตรการไปเลือกนกมาเลือกนกให้เลือกตัวจังใดนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคุยกับตาจะเข้าครับ
ถอดลำโพงก็ใส่ลำโพงตอนเราคุมไปความเนาะ
<laughs> จะต้องนกกลุ่มป้อมแล้วตาอ้าวนี่นะครับพี่น้องครับเบิ่งตัวนี้ได้มาได้2 อาทิตย์นะครับได้2 อาทิตย์นะครับแต่ว่าไล่ดีอยู่นะครับ กับตัวนี้ เพิ่นออกมาเพิ่นได้เดือนนึงเพิ่นออกหาต่อนะครับพี่น้องครับตัว ไล่ก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายกัน
นี่มึงก่อน มันเป็นอย่างนั้นเขามา ขันเอาอยู่นี่ ขันเจ้าของมาอยู่เนี่ยเอาแท้ ขันอยู่ในหน้าที่บอกขันบอกว่าได้ อย่างที่ นำตายลูกเดียว
เยี่ยมาอีกแล้วครับ
โอ้โหด
นี่นะพี่น้องสองตัวนะครับ ว่าเลือก ดีทั้งสองนะครับไล่ผู้มักขันมักนกใหญ่นี่เอาตัวนี้นะครับผู้มักนกใหญ่เนาะ ใหญ่ยาวนะครับตัวนี้ ส่งบ่ยาวนะครับบ่ยาวเป็นได ตัวนี้
แต่เสี่ยวนกเสี่ยวใจคนต่างหาก
ครับ
บอกว่ามึงตาของมันน่ะ
นี่นะครับพี่น้องสองตัวสูตรแต่เริ่มการออกนกอันการเอานกเลือกนกออกต้อนี่ก็คือขันว่าแต่ขันคู่ขันดีบ่เกี่ยวกับอายุนะครับแต่เริ่มออกเลยเนาะตาเนาะ
ออกได้น่ะ
ครับนี่นะครับ
เดือนหนึ่ง2 เดือน นั่น นี่ก็หมอเห็นว่ารองอะ
ครับเห็นอยู่ครับ
นกก็ที่ออกใส่กรงนกที่กรงใหญ่
<laughs>
จับออก นี่ตัวนึง เนี่ยตัวนึงนั่นตัวนึงจับออกนกว่าเดียวกัน
นี่นะครับ
นก3 ตัว 4 ตัว ขายไป2 ตัวแล้ว
เฮียกุ๊กแหงหมันมันบ่ตา
คุกหมันแต่คุกอังเนี่ยเขาบอกคุกอังจะเลี้ยงหมอย
นี่นะครับสูตรตะเริ่มก็คือเฮียกุ๊กคู่อ่างกับเลี้ยงเนาะตาเนาะ
ครับมันเป็นยัง
เลี้ยงหมานนะครับพี่น้องครับ
หมัน นกใจคนตั้งหาก
ก็ นี่นะครับสูตรตะเริ่มคือบ่มี ว่าแต่สู่ใจสู่ตะเริ่มออกนะครับออกเลย
นกมันนิ่งเท่านั้นนกเที่ยวน
ขอให้นิ่งนะครับ โอเคครับพี่น้อง
กที่ว่าแร่แร่ ขันระยศขันระยศเนี่ย ต่อใช้ก็บ่มันหรอก
นะบ่ได้การเนาะตาเนาะ
นกเสียงก็เสียงเลย
เอาเดี๋ยวปลาฟินเลือกเบิ้งครับพี่น้องนี่แหละมีสองตัวนะครับลองเบิ้งนะครับถือใจอยู่นะครับ ลองเบิ้งกันครับพี่น้องครับ ตา
เนาะ โศกลาบละนี่ใครหยอกกันไหม
ครับผม นี่นะพี่น้องเนาะ กาตัวปันไปเลี้ยงนะครับผมพี่น้องครับ
นี่มันน้องเงินแบบ
ลูกหลานนะครับปันต่างปันผมไปเลี้ยงนะพี่น้องเนาะบาฟินบ่มีนกนะครับก็เลยมาหาเซียนใหญ่เพิ่นครับผู้เพิ่นคัดนกเก่งนะพี่น้องเนาะ มาเลือกเอาเพราะว่าของบาฟิน
เอาใส่ท้องมันนะ
<laughs> ตายห้อนนะครับ โอเค นี่เนาะตาเอาตาเป็นยังไงประวัตินกตัวนี้ได้อยู่ไสครับ
ได้ขอบสาย
ได้อยู่หัวกันนะครับ
ก็ขอบสายก็ขอบสายกำนายของเลย
นี่นะครับขอบสาดีละล้างบ้านเล่าดีแล้วนะครับ ก็เลยว่านะครับเอามาเลี้ยงเพราะว่านกรอดนี่มันเป็นตอเนาะตาเนาะได้ไปตัวใดตัวนั้นล้วน
เอาตัว เอาตัว
นะครับ บ่อลงมาจากบ่อบักกุดุกบาฟินนะพี่น้องเนาะกุดุกขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับ
เนี่ยโคกภาษา
ครับมองนี้มันตีนปราสาทเนาะตาเนาะ
ถึงภาษา
ตีนปราสาทนะครับบ้านกุดุกพี่น้อง ก็ คือว่าได้การนะครับเพิ่นก็เลือกเอาเพิ่นก็แพงอยู่ดอกครับ ปานมาจกตาใส่เพิ่นละตัวนี้คันบักกันคันบักสามกุ๊กยังไปจกตาหัว <laughs> พี่น้องก็นี่นะครับ คัดนกนะครับเอาแต่เหลิมบอกสูตรคัดนกพี่น้องเฮาอีกจักรอบนะครับ
โอ้ย
ให้เป็นวิทยาทานให้ลูกให้หลานรุ่นใหม่เซียนใหม่รุ่นใหม่นะครับมาเบิง ขออีกรีลั่นอีกรอบนึงตาเอา เลือกจังใดก็ตาอันดับแรกเลยไปเลือกนกใหม่นี่
รับแรกเนี่ยนกนี่ขั้นเขา มันไม่หลายสูตรอยู่
ครับ
แต่คัด สูตรหนึ่งคือขาแหล่ๆขาแดงแหล่
นี่ครับขาสมคีมอนนะครับ
ๆแม่น
อันดับตัวแรกเลยเริ่มจากขาเลยนะครับ
นี่ตัวนี้ เฮ็ดได้บ่พลาด
ครับ
นกน้อยตัวเดียวได้มามือหนึ่งมือสองลกปีกเดียวนี่หัวราคานี่ปีก
<laughs>
ถ้ามาเสียออกพี่บังรถ
ครับนี่นะครับปีกท่านเง่านะครับตัวนี้ แต่มีมือนี้มีขาสมคีมอนเนาะพี่น้องเนาะ ไล่ต้องจัดต้องทีป่ะตา
ที่
ไล่นี่หาตัวจัดทีขาสั้นๆป่ะตา
สั่นบ่เหงาบ่เกี่ยวดอกนกขาเนี่ย
ครับ
ขาบ่จำกัด
ขาบ่จำกัดนะครับ
ว่าแต่
ต้นโตใหญ่หรือน้อยตา
น้อยนกเอี้ยงไอ้ต่อดีกัน
ครับสูตรนกเอี้ยงหลอด
สูตรนกเอี้ยงหลอด
นี่นะครับบักอ่างนี่นะครับสูตรนกเอี้ยงหลอด
อ่างสูตรนกเอี้ยงหลอดบักสามก็
ครับ
นกเอี้ยงหลอดอ่ะ
ต้องยืนจ้อล้อหน่อยๆคือนกที่เฟี้ยงนี่นะครับคือนกเอี้ยงนั่นแหละพี่น้อง
เดี๋ยว เอาบักสามให้มูบัง
เอาเดี๋ยว
ถ่ายคลิปบัง
สิไปเอามาให้ท้ายคลิปนะครับผม
นะครับสามหอยบอกพี่น้อง
นี่นะครับสามเป็นสามหอยนะครับตัวนี้ล่ะเป็นตัวอันนิโมนะครับ โอ้แนวมักเพิ่นนี่ก็ได้เอายับออกจังหน่อยก่อนเนี่ย
บังตัว มันกินเหล้า
โอ
มึง้
ลายนะครับ พี่น้อง ลายดี
เนี่ยตัวเลี้ยงบ้านเลี้ยงแม่งนี่
นี่นะครับตัวนี้แหละเป็นตัวต่อมูได้
ครับบักเดือนเดียวเนี่ย
นี่
กำลังเริ่มเลี้ยงแล้ว
เบิ่งลายนะครับ ดึงลายเสือกับบ่ใหญ่นะครับบ่ได้เป็นนกใหญ่นะครับ
ไม่ใหญ่นกเลี้ยงหลอด
สูตรน้อยๆจ้องๆนะครับแต่ว่า
หางเนียน
หางสั้นๆนกตะเลิมนี่เป็นหยังคือมักนกหางสั้นครับ
มานกหางสั้น
หางยาวมันเป็นหยังตะ
หางยาวก็มาอยู่กับหางนกแซว
หางนกเซลมักอยู่นะครับหางนกเซลคือมันแตกนะครับพี่น้องครับมันแตกมันยาวนะพี่น้อง
เนี่ยตัวนึงหางนกแซว
ครับ
แตก
มันแตกกลางนะครับแสกกลางเลย นะครับ นี่นะครับนี่ละนกต่อเพิ่นเอาเบิงไล่เอาพี่น้อง นะครับผม
เนี่ยขาคือขาบักสามเนี่ย
สำหรับ นี่
นก
ให้เลือกจังสินะครับ
ขาพ่อได้อยากได้กิน ไปก็ว่าใครแพ้มู
ครับผม โอเคครับสูตรการเลือกนกแต่เริ่มเพิ่นให้เบิ้งเอานะครับให้เบิ้งเอาพี่น้องเอาเบิ้งตัวนี้ละนะครับ นี่เบิ้งใส่กันนะครับนกกุกหนึ่งกับนกสามกุก นะครับเป็นสามหอยนะพี่น้องเนาะ ส่งมันก็สิคือหนึ่งนกสองกุกนี่แหละครับแต่ว่ามันหัด ตัวมันสียาวๆลายยาวๆนะครับผมมีเทิงลายใหญ่ลายน้อยนะครับเบิ้งลายปีกลายข้อนะครับ
เอาพอแล้ว
สนับปีก หมอนข้อสูงๆเนาะตาเนาะช่วงนี้เนาะ หูบานๆครับพี่น้องครับ หัวยาวๆ
ตอนนี้ อยากคือราศีข้านขัน
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ
เหมือนมือขึ้นเหมือนมือแล้ว
เอาสำหรับมือใหม่เซียนใหม่นะครับที่เขามาเบิงนะพี่น้องเนาะเบิงสูตรการเลือกนกเบิงจากตัวนี้ไปก็ได้นะครับผม เบิงจากตัวนี้ไปก็ได้ แต่ว่าจะเริ่มเลือกนกนี่ตัวใดดีๆนี่ตีนใหญ่นะครับพี่น้องเบิงตีนใหญ่ขาใหญ่นะครับ ตัวนี้ยืนดีนะครับตัวนี้ยืนดียืนดี นะครับ นี่
แต่ประวัติคนหรอก จดไปได้กับผม
ครับ แต่ว่าไปป่านี่ลิดขึ้นในขันโลดมันว่าแต่
เรื่องเสีย โอ้ยหันหลังให้กับแม่รถ
นะครับผมอ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สูตรการเบิ่งนกเลี้ยงนกกันที่จะประมาณนี้นะครับผมขันไผมีคำถามเอียงก็คอมเมนต์มานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบาวฟินก็สิมาถามตะเลิมให้อีกที่นึงนะครับผม สูตรการเบิ่งนกตะเลิมนี่แล้วเนาะประมาณนี้เนาะตาเนาะ
ครับครับ
สำหรับมื้อนี้ก็นะครับ FC พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนนะครับ FC บาวฟินนะครับทางช่องครูแหม่มฟาร์มกะ มื้อนี้ก็มีความรู้มาให้เบิ่งประมาณนี้นะครับบาวฟินก็มาเอานกน้ำเชียนใหญ่นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บาวฟินก็สิขอลาพี่ลาน้องไปได้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาแต่เริ่มสวัสดีครับนะครับผม